หลวงปู่ชา สุภัทโท สอนเรื่อง ฌานให้ประโยชน์อะไร ท่านสอนว่า ฌานไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นเครื่องมือเพื่อให้เกิดปัญญาและเห็นความจริงของจิต คำสอนของหลวงปู่ชา สุภัทโท เรื่อง ฌานให้ประโยชน์อะไร ฌานไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์อะไร มันเป็นเพียงการทำใจให้สงบเท่านั้น ใจที่สงบย่อมเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ฌานให้ประโยชน์ตรงที่ทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เมื่อมีอารมณ์มากระทบ ใจก็ไม่ซัดส่าย เหมือนน้ำที่นิ่ง ใส มองเห็นทรายข้างล่างได้ชัด ฌานเป็นบาทฐานของปัญญา ถ้าไม่มีสมาธิ ปัญญาก็ไม่เกิด เพราะใจมันฟุ้งซ่าน เหมือนลิงโดดไปมา แต่เมื่อใจสงบลง จึงเห็นสิ่งทั้งหลายตามจริง สมาธิเป็นเหมือนมีดที่ลับคมไว้ดีแล้ว พอจะใช้ตัดกิเลสมันก็ตัดได้ แต่ถ้ามีดไม่คม ถึงจะฟันแรงก็ไม่ขาด อย่าไปติดในความสงบของฌาน มันเป็นเพียงที่พัก ไม่ใช่บ้าน เมื่อพักพอแล้ว ก็ออกมาเดินทางต่อ คือใช้สติปัญญาเห็นความจริงของสังขาร สรุปประโยชน์ของฌาน ตามคำสอนของหลวงปู่ชา ข้อที่ 1 ทำให้ใจสงบจากนิวรณ์ คือความฟุ้งซ่าน โลภ โกรธ หลง ถูกระงับชั่วคราว ข้อที่ 2 เป็นฐานให้เกิดสติปัญญา คือ ใจนิ่ง เห็นตามจริง ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ข้อที่ 3 ทำให้ใจมั่นคง ไม่หวั่นไหว คือเมื่อเจอทุกข์ก็ไม่กระเพื่อมง่าย ข้อที่ 4 ช่วยให้เห็นอารมณ์ภายในอย่างละเอียด คือเห็นการเกิดดับของความคิด ความรู้สึก ข้อที่ 5 เป็นพลังภายใน คือให้กำลังใจและพลังในการภาวนาอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 6 นำไปสู่ปัญญาและความหลุดพ้น คือเมื่อใช้สมาธิประกอบปัญญาเห็นไตรลักษณ์ในสภาวธรรม ฌานมีประโยชน์ถ้าใช้ให้ถูก แต่ถ้าไปหลงอยู่ในความสงบก็กลายเป็นที่ติด เหมือนเราหยุดพักกลางทาง แล้วไม่ยอมเดินต่อ